สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Converse Welcome to Capital Grand Opening นะครับผม yeah ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณจัมณภัทรนะครับ หรือที่เรารู้จักกันว่า The JUM นะครับผม
ครับผม
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็มันเป็นแบรนด์ในตำนานอะที่เราใส่มาตั้งแต่สมัยเรียนหรือสมัยเด็กอะครับแล้วพอมาวันหนึ่งเราได้แบบ
อ่า
collab กัน มันก็แบบเอ้ยใจฟูนะอะไรเงี้ยครับผม
อ่าเหมือนแบบสำเร็จ achievement ไปหนึ่งอัน
ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยทำทำอะไรมาก่อน
เมื่อก่อนก็เป็นแบบทั่วไปเลยเด็กจบใหม่ออกมาทำงานประจำเพื่อหาเงินแบบเลี้ยงชีพอะทำงานประจำมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเก็บตังค์ได้ แล้วก็เราอยากทำในสิ่งนี้มาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วแหละ แต่พอด้วยปัจจัยต่างๆอะมันทำให้เรายังทำไม่ได้ จนวันหนึ่งเราก็แบบเฮ้ยเราเรามีไฟอะกลับมาแล้วอะเราก็กลับมาทำในสิ่งที่เราชอบอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อืม จบอะไรมาครับ แล้วทำงานอะไร
เราจบเกี่ยวกับ
ตรงตรงสายเลยไหมฮะ
Product Design ครับ
อ๋อ ก็ยังเป็นดีไซน์อยู่
ไม่ใช่ใช่ครับเป็นเป็นดีไซน์แต่อันเนี้ยมันจะเป็นงานเกี่ยวกับพวกแบบ Illustrator เป็นแบบ
อืมอืม communication design มาก
ใช่ครับเป็นพวกแบบเกี่ยวกับงาน painting ซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ย
ๆครับ ทำไมทำไมถึงแบบ ต้องใช้ไฟเป็นงานขนาดนั้นเลยแบบ
คือเราเป็นคนที่เคยหมดไฟแล้วเราแบบเจอเพื่อนไม่ว่าเราแบบเฮ้ยนานๆทีเจอเรียนจบมาเจอเพื่อนเฮ้ยกูหมดไฟว่ะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยไอ้คำว่าไฟเนี่ยเราเราได้ยินมันตลอดอ่ะจนวันหนึ่งอ่ะเรากลับมาทำงานตัวนี้ครับเราก็คิดไอคอนแค่โลโก้โปรไฟล์ว่าเฮ้ยเรากลับมามีไฟครั้งเว้ยอะไรเงี้ยเราก็ แล้วอยู่ดีมันก็ไป touch ใจคนเรื่อยๆเรื่อยๆจนคิดว่าเอ้ยไอ้เจ้าไฟเนี่ยมันมี story ที่แบบเรามาเติมไฟไปด้วยกันนะ
เมื่อก่อนน้องน้องไฟเนี่ยหน้าตาเป็นไงครับ
คือมันมันก็เป็นตัวไฟที่มันถูกตัด detail เยอะๆเยอะๆอะไรเงี้ยใช่ใช่ไฟเลยอะไรเงี้ย
คือไฟแบบไฟเลย ไฟแบบไฟไหม้
ใช่ครับไฟไหม้ด้วยตัว character ของผมอาจากเมื่อก่อนผมอาจจะวาดที่มัน detail ยิบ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 จนเราตัดทอนให้มันรู้สึกว่าง่ายเฮ้ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องวาดรูปเก่งก็ได้แต่คุณก็สามารถเติบโตในรูปแบบของตัวเองที่ตัวเองชอบได้อะไรเงี้ยครับผม
อ่า มี inspiration ในการทำตัวดีไซน์เนี่ยมาจากอะไรบ้าง
คือมันก็เนื่องมาจากศิลปินที่เราชอบพวกแนว pop art อะไรพวกนั้นใช่ครับพอด้วยของคู่สีคู่อะไรที่เราชอบด้วยบางคนก็ถามว่าเราชอบสีชมพูเหรอ
Pop art อืม
ก็น่าจะเป็นสีที่มันแบบเข้าทั้งได้ทุกเพศทุกวัยอะไรเงี้ยโดยสังเกตว่าตัวเจ้า Fire Friend เนี่ยมันจะไม่มีตัวเป็นแบบสีไฟไปเลยแต่มันจะมีสีที่ให้รู้สึกว่าสดใสดูเข้าไม่ได้แบบหลอมละลายแต่เป็นการเติมพลังสร้างความอบอุ่นไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับผม
tool ที่ใช้ใช้โปรแกรมอะไรบ้าง
จากตอนแรกก็คือ standard เลยเราสเก็ตมือลงสมุดสเก็ตเราก็จะมีสมุดสเก็ตเป็นคอลเลกชันเราเลยว่า
Sketch วันนี้เอามาด้วยไหมฮะ
ไม่ได้เอามาครับไม่ได้เอามา
โอ้เสียดาย อยากเห็นเลย
เราเราเราก็จะสเก็ตลงสมุดมาก่อนแล้วเราก็จะจบอยู่ด้วยโปรแกรม
ครับผม
Illustrator ครับเราใช้โปรแกรมที่มันวาดอ่ะคือโปรแกรมนี้เป็นหลักเลยอะไรเงี้ยเราได้ใช้ปากกาไหม
ใช่
Wacom อะไรเงี้ยไม่ได้ใช้ยังใช้เมาส์ในการสร้างผลงานนะครับ
พี่ใช้เมาส์ตลอดเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช้เมาส์ตลอด
หมายถึงว่าทำลายเส้นจริงเหรอแล้วปกติมันอย่างนี้มันใช้เวลาเยอะไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ คือมันด้วยแต่ความถนัดอะเคยคุยกับคนบางคนที่เขาเป็นเหมือนเราอะเออเขาเขาเขาถนัดอ่าใช่ใช่อยู่ดีเราไปถนัดแบบนั้นไปแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> ผมตกใจแล้วผมนึกว่าแบบ แล้วแบบในอนาคตจะได้เห็นน้อง Fire Friend ใช่ไหม Fire Friend มันในแบบรูปแบบเป็น แอนิเมชัน ทรี ดี อะไรอย่างงี้ไหมมีมีคิดไว้แบบ
ก็ในอนาคตก็จะมีเรื่อยๆเราเราคิดในเรื่องของ part นั้นอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ที่เราคิดเรายังคงสนุกกับการที่เอาไปเล่นลงผลิตภัณฑ์ที่เราเรียนจบมา เราอยากเอาไป X ลงกับผลิตภัณฑ์อยู่ในตอนนี้ครับผม
พอได้มา collab กับ Converse อะที่มันเป็น part ในเรื่องของ decoration เป็น accessory อย่างเงี้ยอยากรู้ว่า process ในการทำงานเนี่ยมันต่างออกไปมากไหมครับหรือ
Challenge ของงานนี้น่าจะเป็นเรื่องของของการพูฟแบบ เพราะว่ามันผ่านต่างประเทศใช่ไหมครับ <laughs> สมมุติว่าคนไทยชอบ
มี อ่า
ฝรั่งทางฝรั่งไม่ชอบอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็น challenge ที่แบบว่าเฮ้ยเราก็แก้งานบ่อยเหมือนกันนะอะไรความท้าทายของเราก็คือ การเราจะดึงความอะไรที่เป็นไทยออกมาให้ชาวชาวต่างชาติได้รับรู้ว่าเนี่ยคือประเทศไทยเรานะ เราก็เลยดึงเรื่องของสีสันประเทศไทยอ่ะไม่ว่าจะเป็นวันสงกรานต์ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าอามวยไทยอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นตัวแบบสื่อได้ว่าอันนี้คือความเป็นไทยของเราครับอะไร
ชุดมวยไทย ฝากอะไรถึงคน ที่กำลัง อยากรู้ว่าแบบหรือว่าไม่รู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไรในอนาคตไหม
คือเราเราไอ้เรื่องพวกนี้มันมันต้องบอกก่อนว่าเราทำอะไรแล้วเรามีความสุขกับมันอ่ะเราต้องมองก่อนว่าสิ่งไหนที่เราทำแล้วมีความสุข และสิ่งไหนทำแล้วทำให้เราอยู่รอดเราเอาสองอย่างนี้มาประยุกต์รวมกันได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วซึ่งเมื่อก่อนผมว่าเป็นคนที่หาอะไรไม่เจอเหมือนกันเฮ้ยเราเราจะไปทำยังไงนะเราจะมีตัวละครหลักของเราไหมจำเป็นคนหนึ่งที่ทำต่อไปทำมันทำมันทำมันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกอย่างมันก็ออกผลมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่จ้ำมากๆนะครับที่เป็นเกียรติให้สัมภาษณ์กับ
ขอบคุณมากครับ
ExoticQuixotic นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ